สวัสดีครับ singkhon channel ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ เดี๋ยวมีเหยื่อฮวกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีพ่อแชมเปญพี่น้อง ว่าสิไปซื้อนำเพิ่น เอ้า ก็เลยไปขอซื้อนำเพิ่น เพิ่นบ่เอาเงินซ้ำพี่น้องเอ้ย ขอบคุณเพิ่นหลายๆ ครับ เพิ่นว่าหาอยู่หากินนำ 20 กว่าหลังเนี่ย เอาไปเลยเพิ่นว่า โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ไปเบิ่งหมายครับมื้อนี้ครับ ใกล้บ้านครับมื้อนี้ หนองนี้ หนองแถวนี้ยังบ่เคยใส่ครับพี่น้อง ปลาบ่อนดีอยู่ครับ ถ้าเนี่ยเบ็ด 20 กว่าหลัง เอาครับ ลุยครับ ปักมาอยู่ประมาณสามสี่หลังนะครับ ยามมันค่ำ เมื่อคืนนี่ฝนลมมาอย่างแฮงครับ ก็เลยมาใส่แต่หัวเว็นนะครับมื้อนี้เด้ เหยื่อฮวกครับ มาลองกันนะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากหาอยู่หากินมันๆ ปลาบ่อนดีอยู่นะครับ หนองใกล้บ้านครับ ลุยครับ รูปแบบการปักคือเก่าครับพี่น้อง เอา ผู้ใดอยากใส่ก็ไปหาใส่ได้ครับ มีอยู่ครับ ปักลงไปเลย เหยื่อลอยครับ นี่ ปลาดุก ปลาข่อ ปลาเสื่อมพี่น้องเอ้ย เอา ใส่แล้วครับ ใส่ไปพุ้น น่าจะได้ครับ 20 หลังครับแถวนี้ เพื่อหมานครับ เอา ลุย ไปต่อครับ หม่องใส่ผมก็สิเคลียร์ครับ นี่ เอาอันนี้ออก บ่ให้มันมีแหน มีหยัง มีหญ้าพี่น้อง ให้มันดิ้นได้ครับ ปลาบ่อนดีอยู่เด้อครับ เบิ่งมื้อแลงสิเป็นจั่งใด สิมายามมื้อแลงนำพี่น้อง เอา นี่ ปักลอยครับ ให้มันลอยครับ อยู่ผิวน้ำนะครับ นี่ เขี่ยออก ไปครับ ไปต่อ โอ้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮงพี่น้อง ปลามันน่าสิแล่นครับ ธรรมชาติของปลามันสิแล่น นี่ ปลาในน้ำใหม่มันสิแล่น ผมก็เลยต้องหาเหยื่อมาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา ลุยต่อครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่ หลังสุดท้ายครับ ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ มื้อนั้นผมใส่โซนพุ้น หม่องที่มันบ่มีพวกจอกนี่ครับ มื้อนี้ลองขยับมา ลองเบิ่งมันสิได้บ่ ได้อยู่บ่หลายครับ อีกหลังหนึ่ง อันพี่น้อง เอา เลาะไกลบ้านครับ มันจะเป็นจั่งใด มื้อแลงสิได้มายามอีกเทื่อนึงครับ มื้อแลงว่ากันใหม่ครับ ไปครับ มื้อแลงมายามครับ สิหมานบ่มื้อนี้ จักหมานบ่หมานก็มาลองมาเบิ่งเนาะ เอา คอกควาย โบ โบ